สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเบ็ดใหม่ของเมอร์ลินที่มีชื่อว่า Merlin's Staff ตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นเบ็ดคล้ายๆคาถาแบบนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนไปรับชมเนี่ยผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Ddeed Shop บริการต่างๆใน map Fisch ไก่เบ็ดค้อน ไก่เบ็ดเลเวล1,500 ไก่เบ็ดเลเวล1,000 รับกด game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Ddeed Shop UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVIP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ ก็อย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปเลยนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาตามหาเบ็ดใหม่ของเจ้าเมอร์ลินที่มีชื่อว่า Merlin's Staff นั่นเองนะครับ เป็นเบ็ดพ่อมดแบบนี้เลยนะทุกคน ซึ่ง stat พื้นฐานของเจ้าเบ็ดนี้เนี่ยก็คือความเร็วในการล่อเหยื่อ 80% นะครับทุกคน แล้วก็โชคดี 102%นะครับ แล้วก็มี control ที่ 0.1%นะครับทุกคน แล้วก็มีอีกอันนึงนั่นก็คือในส่วนของความยืดหยุ่น 50%นั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำหนักปลาเนี่ยคือไม่จำกัดนะทุกคนเรียกง่ายๆว่าเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ยังทำให้ติดในส่วนของสถานะที่มีชื่อว่า Magic ด้วยนะครับทุกคนที่คูณ 7.2%นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ passive ของเบ็ดกันบ้างนะทุกคนว่าเบ็ดนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในวิกิของเจ้า fisch เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ก็คือ Merlin's Staff นั่นเองนะทุกคนโดยจะมี stat พื้นฐานอย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ passive ของเขานะครับก็คือเมื่อเราตกปลานะครับขณะที่เราตกปลาอยู่เนี่ย control เนี่ยหรือว่าบาร์ตกปลาเนี่ยจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะทุกคนจนถึง 0.2%เลยนะครับหลังจากที่บาร์เหลือเพียงแค่ 0.2%นะทุกคนเราจะได้รับความไวในการตกปลาเนี่ยเพิ่มขึ้น 30%หรือว่า Progress Speed เพิ่มขึ้น 30%นั่นเองนะทุกคนแล้วก็กรณีที่3นะทุกคนนั่นก็คือเมื่อการ control ของเราเนี่ย control จนได้ passive เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือ passive ในส่วนของตัวที่ 2 นั่นเองนะทุกคนเจ้าบาร์ตัวนี้เนี่ยจะ reset กลับไปใหญ่เหมือนเดิมนะทุกคนก็คือเวลาเราตกตอนแรกเนี่ยบาร์มันจะใหญ่นะทุกคนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหดลงมาเรื่อยๆจนเหลือ 0.2%นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเผื่อทุกคนไม่เห็นภาพหลังจากอ่าน passive เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองตกให้ทุกคนดูสักเล็กน้อยนะครับแล้วเขาบอกไว้ตรงนี้นะทุกคนกรณีที่เบ็ดตกปลากรณีที่เราได้ปลาก่อนที่จะถึง 0.2%เนี่ย control ก็จะ reset ใหม่นะทุกคนหรือไม่งั้นก็คือกรณีที่เราทำหลุดก่อนนะทุกคนหมายถึงว่าในขณะที่ progress speed มันค่อยๆลดเนี่ยแล้วปลามันหลุดออกจาก progress speed ก่อนเนี่ยมันก็จะ reset กลับไปเป็นค่าเดิมเหมือนเดิมนั่นเองนะทุกคนแล้วก็มีโอกาสที่ 25%นะครับที่จะได้รับในส่วนของ mutation ที่มีชื่อว่า magical นั่นเองนะทุกคนซึ่งเจ้า magical ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ทำ quest ของเมอร์ลินอีกต่อๆไปอีกประมาณ 2-3 quest นะทุกคนก็ตรงนี้เนี่ยจะคูณทั้งหมด 7.2% นั่นเองนะครับในส่วนของสถานะ Magical นะครับทุกคนสามารถหาได้จากเบ็ดเมอร์ลินนะครับทุกคนที่โอกาส 25% นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดกันสักเล็กน้อยนะครับทุกคนคือแบบว่าบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับคือขณะที่เราตกเนี่ยทุกคนเบ็ดมันจะมี progress เบ็ดมันจะมีบาร์ที่ใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะทุกคนเนี่ยนะบาร์มันอาจจะค่อยๆหดลงไปเรื่อยๆเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยถ้าหลุดบาร์มันจะ reset นะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดมันหดจงเหลือตรงกลางอย่างนี้นะครับทุกคนมันก็จะได้ความคืบหน้า 30% นั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะเหมือนกับเจ้าเบ็ดที่ถ้าเราตกได้ความคืบหน้า 70% แล้ว progress speed จะพุ่งเป็น 500 นั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของเจ้าเบ็ด Elden Rod นะครับเดี๋ยวผมจะลองตกให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะมันก็จะตกงี้นะทุกคนจากนั้นมันก็จะ reset แล้วก็จะได้รับในส่วนของสถานะ magical อย่างนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเจ้าเบ็ดนี้เนี่ยก็จะใช้งานคล้ายๆกับเจ้าเบ็ดElden Rod ตัวนี้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเจ้าเบ็ดนี้เนี่ยมันจะต้องทำให้บาร์มันเล็กที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็คุมอยู่ในบาร์จนกว่าจะเหลือ 0.2% ของบาร์นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีหาเบ็ดนี้กันบ้างนะทุกคนว่าจะหายังไงนะอย่างแรกเลยนะครับทุกคนก็ต้องเบิกเรือออกมานะทุกคนแล้วก็ไปในส่วนของ Sunstone นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงเกมสักครู่หนึ่งนะเราจะต้องไปในส่วนของ Sunstone นะครับทุกคนนั่นก็เป็นที่อยู่ของเจ้าพ่อมดเมอร์ลินนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องไปรับในส่วนของข้างบนก่อนนะทุกคนมันจะต้องเกี่ยวกับข้างบนก็คือพ่อมดเมอร์ลินนะทุกคนถ้าเราไม่ไปคุยกับเมอร์ลินเนี่ยเราจะไม่มีทางที่จะเข้าไปในส่วนบอกว่าเข้าไปในถ้ำใหม่ได้นั่นเองนะทุกคนอย่างแรกก็ให้เรามาหาเมอร์ลินนะครับทุกคนที่อยู่ข้างบนนะตอนนี้บ้านเขาก็กำลังสร้างใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนจากก่อนหน้านี้เนี่ยคือบ้านน้องจะพังๆนะทุกคนตอนนี้เนี่ยพ่อมดเมอร์ลินก็กำลังสร้างบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคถ้าเรามาดูกันนะครับทุกคนหลังจากกด E ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี choice ให้เลือกนะครับทุกคนก็ให้เรากดมาที่อันที่2นะครับ Can I see your shop หรือว่าผมขอดู shop ของคุณหน่อยได้ไหมนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ Merlin Staff เนี่ยจะอยู่อันที่ 6 เลยนะครับทุกคนหรือว่าอันเกือบสุดท้ายเลยนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะทำเบ็ดนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ของอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับทุกคนนี่นะทุกคนนี่ก็คือของทั้งหมด 3 อย่างที่เราจะต้องใช้นั่นเองนะทุกคนก็จะมีในส่วนของนี่นะทุกคนนี่ก็คือของทั้งหมด 3 อย่างที่เราจะต้องใช้นั่นเองนะทุกคนนี่ก็คือในส่วนของ Shard of Time นะครับทุกคน Anomalous Log ที่เป็นไม้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงที่เป็น Iron Chunk นะครับทุกคนแล้วก็เงิน 1 ล้านบาทนะครับในการที่เราจะรับในส่วนของเบ็ดเมอร์ลินหรือว่า craft ในส่วนของเบ็ดเมอร์ลินนั่นเองนะทุกคนซึ่งทั้ง 3 อันนี้เนี่ยหาจากไหนนะทุกคนก็คือการหาจากในส่วนของถ้ำที่อยู่ตรงข้างล่างนี้นั่นเองนะทุกคนน้องก็จะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับที่มีชื่อว่า The Cham นะครับทุกคนซึ่งวิธีการที่เราจะเข้าไปได้เนี่ยเราจะต้องคุยกับเมอร์ลินก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เรากดก็เราต้องการที่จะเข้าไปในนั้นนะครับทุกคนหรือว่าหัวข้อที่ 3 นั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า I'm ready นะทุกคนจะมีเวลาขึ้นอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ก็คือเวลาในส่วนของที่เราจะเข้าถ้ำได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เรากดมาแล้วเนี่ยก็ให้เราลงไปที่ถ้ำได้เลยนะครับทุกคนว่ายน้ำมาตรงนี้มันจะมีสีม่วงๆอยู่นะครับทุกคนให้ทุกคนว่ายน้ำเข้าไปชนได้เลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นี้แป๊บหนึ่งโอเคหลังจากที่เราว้ามาตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนอย่างแรกเลยเนี่ยเจ้ารถเข็นคันนี้เนี่ยมันจะวิ่ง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 ไป เรื่อยๆนะทุกคนเราก็รอให้มันมาถึงแถวๆตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนอ้อนี่มันเป็นตอนเช้าอยู่เดี๋ยวโอเคเราก็รอให้รถเข็นมันวิ่งมาถึงแถวๆตรงนี้นะทุกคนจากนั้นเนี่ยให้เรากดในส่วนของคันโยกตรงนี้นั่นเองนะทุกคนแล้วรถเข็นเนี่ยมันก็จะวิ่ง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 แล้วก็มาชนตรงนี้นะทุกคนหลังจากที่มันมาถึงแถวๆนี้เสร็จแล้วนะมันก็จะวิ่งมาแล้วก็มาชนตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีของให้เราเก็บอยู่ในรถเข็นอันนี้นั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเก็บไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับเจ้าสิ่งที่ได้จากรถเข็นเนี่ยก็คืออันนี้นั่นเองนะทุกคนซึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะโอเคต่อมาเขาก็จะต้องการในส่วนของหินตรงนี้นะทุกคนเป็นหินตรงที่2ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหินตรงนี้เนี่ยสามารถตกได้จากบ่อข้างๆเลยนะครับทุกคนซึ่งมันจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็คือในส่วนของ Radiant Crystal นั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยจะต้องมาตกในส่วนของ Radiant Crystal ตรงบ่อนี้นะครับนี่ก็คือตกแบบตกธรรมดาเลยนะทุกคนแบบว่าจะใช้เบ็ดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ต้องการสถานะนะก็แนะนำให้ทุกคนตกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับแล้วก็ผมอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเปิดในส่วนของออโรรานะครับทุกคนจะได้ตกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทุกคนก็สามารถใช้เบ็ดอะไรก็ได้แล้วก็เปิดในส่วนของออโรราเพื่อตกหาเจ้า gem ตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เจ้า Radiant Crystal ตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็หลังจากที่เราได้ Radiant Crystal ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ให้เรานำมาใส่ตรงนี้นะทุกคนนั่นก็คือการใส่อยู่ในนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยที่เขาต้องการมันจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องใช้ spear ในการขุดนะครับทุกคนนี่นะขุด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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งเจ้าตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่รอบถ้ำเลยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินวนไปทางนี้นะทุกคนเดินเริ่มต้นจากตรงกลางนะทุกคนแล้วก็วนมาทางซ้ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูของผมเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยขุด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 ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่นะก็ให้เราขุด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 ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนครบรอบทางถ้ำเลยนะหลังจากทุกคนขุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะได้ของชิ้นที่3หรือว่าชิ้นนี้นั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยนำมาใส่ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีแสงพุ่งไปแถวๆนี้นะครับทุกคนพอแสงพุ่งไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี Shard นะครับทุกคนที่เป็น Shard of Time อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดรับได้เลยนะหลังจากทุกคนรับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ส่วนผสมมา1อย่างแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของเจ้า Shard of Time นั่นเองนะครับทุกคนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปตกในส่วนของเจ้าไม้นั่นเองนะครับทุกคนไม้ที่ติดในส่วนของสถานะอโมนัสนะครับทุกคนน่าจะอ่านว่าอย่างนั้นนะคือผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะเนี่ยมันต้องติดสถานะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของอะโมมาลัสนะครับทุกคนน่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะอะโนมาลัสนะเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปตกในส่วนของเจ้าเกาะ Ancient นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะก็ให้เราเนี่ยขับรถออกมาขับเรือออกมาจาก Sunstone นะทุกคนจากนั้นเนี่ยก็ไปในส่วนของเจ้าเกาะ Ancient ได้เลยนะครับซึ่งเจ้าเกาะ Ancient เนี่ยจะอยู่แถวแถวข้างๆกับ Snow Cap นะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยไปตรงไปที่เกาะ Ancient ได้เลยนะโอเคหลังจากที่ถึงเกาะ Ancient เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปตรงแถวๆข้างบนตรงที่เป็นน้ำตกได้เลยนะครับซึ่งมันจะขึ้นทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนเนี่ยอยากขึ้นทางไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขอเดินขึ้นไปเป็นทางนี้ละกันนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยไต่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 ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคนจนเจอร้านในส่วนของร้านค้าตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยให้เรามายืนตกแถวๆตรงนี้นะครับมันจะมีโอกาสที่จะได้อยู่ประมาณ 15% นะครับแต่ว่า 15% นั้นเนี่ยทุกคนจะต้องใช้ในส่วนของเบ็ดเริ่มต้นนะครับทุกคนนี่ก็คือเบ็ด training rod นั่นเองนะครับแล้วผมก็แนะนำให้ใส่เหยื่อเป็นในส่วนของ magnet นะครับทุกคนหรือว่าแม่เหล็กนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้า training rod เนี่ยก็จะต้องติดในส่วนของสถานะ Anomalous ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหมันชื่อมันเรียกยากมากผมเรียกว่าสถานะแดงแล้วกันนะครับทุกคนก็คือจะต้องติดในส่วนของเจ้าสถานะแดงตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนก็จะต้องไป enchant ให้มันติดในส่วนของสถานะแดงตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนพอหลังจากพร้อมแล้วเนี่ย training rod ติดสถานะเรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็เบ็ดเหยื่อเนี่ยใช้เป็นในส่วนของแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็ยืนตกได้เลยนะครับก็จะมีโอกาสอยู่ประมาณ 15% นะครับทุกคนที่จะได้ในส่วนของไม้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโอกาสอยู่ 20% นะครับทุกคนที่จะติดในส่วนของสถานะแดงนะครับก็หลังจากที่เรายืนตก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 ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกระทั่งเราได้ไม้แล้วเนี่ยเราก็จะเหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายนั่นเองนะครับทุกคนในชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องกลับไปในส่วนของ Sunstone เหมือนเดิมนะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่เกาะ Sunstone เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยมาคุยกับเมอร์ลินแล้วก็ลงไปข้างล่างในถ้ำใหม่ได้เลยนะครับทุกคนก็หรือว่าใครจะตกตั้งแต่ตอนแรกๆเลยก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนผมจะเรียงผิดนะเพราะว่าผมลืมว่ามันจะต้องตกในส่วนของเจ้าอีกอันหนึ่งด้วยนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรมันก็เสียเวลาเล็กน้อยนะครับทุกคนก็เกิดใครยังไม่ได้ตกตั้งแต่แรกอย่างที่ผมทำเนี่ยก็ให้กลับมาใหม่ได้นะครับทุกคนเพราะยังไงเราก็ต้องมารับ quest ในส่วนของการ craft กับเจ้าเมอร์ลินที่ Sunstone อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับโอเคให้ทุกคนนะครับกลับเข้ามาที่เดิมนะครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาตกหาในส่วนของเจ้า Iron Chunk นั่นเองนะครับทุกคนจะเป็นตัวนี้เลยนะครับในการที่เราเนี่ยจะ craft เบ็ดใหม่นั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนนะครับยืนตกที่บ่อเดิมได้เลยนะทุกคนเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้เบ็ดอะไรก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่าจะให้ใช้เบ็ดที่มีค่า luck น้อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้า Iron Chunk เนี่ยมันจะเป็นอยู่แค่ระดับประมาณ uncommon เองนะทุกคนน่าจะ uncommon ไหมโอเคมันเป็นระดับ common นะทุกคนเจ้า Iron Chunk เนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้เบ็ดกากๆตกนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบ็ดอะไรก็ได้ที่มีค่า luck น้อยๆนะครับแต่ว่าเบ็ดที่ผมใช้ตกตอนนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Spooky Rod นั่นเองนะครับเบ็ดที่ผมใช้ตกเพื่อเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ Spooky Rod ที่ผมกำลังใช้ตกอยู่ตอนนี้เลยนะทุกคนแต่ไม่จำเป็นต้องเป็น Spooky Rod ก็ได้นะทุกคนสามารถใช้เบ็ดอะไรตกก็ได้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับหลังจากที่เราตกได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็พร้อมในการรับเบ็ดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราขึ้นมาข้างบนเหมือนปกติเลยนะครับแล้วเราเนี่ยก็ไปหาในส่วนของพ่อมดเมอร์ลินได้เลยนะครับโอเคหลังจากที่เรามีของทั้ง3อย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของ Shard of Time นะครับทุกคนแล้วก็ไม้ที่ติดสถานะแดงนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ Iron Chunk นะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยมาคุยกับเมอร์ลินได้เลยนะครับจากนั้นก็กดไปที่หัวข้อที่2นะครับทุกคนหรือว่า I wanna see your shop นะครับก็คือตัวนี้นะจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่หัวข้อที่ 6 ได้เลยนะครับก็คือ Merlin Staff นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มันจะให้ทุกคนเนี่ยจ่ายตังค์1ล้านนะครับทุกคนทุกคนก็จ่ายตังค์1ล้านไปแล้วทุกคนก็จะได้รับในส่วนของเจ้าเบ็ดตัวนี้มาเลยนะทุกคนนั่นก็คือเจ้าเบ็ดที่มีชื่อว่า Merlin Staff นั่นเองนะครับก็จะได้มาง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคนจะมีโอกาสติดในส่วนของสถานะ magic ที่ผมบอกไปด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะทุกคนรูปทรงเบ็ดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือเป็นไม้คทาแล้วก็มีแบบว่าสายฟ้ารอบๆนะครับทุกคนสำหรับวิธีการหาเบ็ดเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะมีการหาในส่วนของเจ้า Mystic Mirror อีกด้วยนะครับทุกคนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนหาในคลิปหน้าละกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับและวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย